สวัสดีค่ะทุกคนลี่นะคะวันนี้นะคะลี่จะมารีวิวน้ำหอม 8 กลิ่นโปรดที่เป็น favorite ในดวงใจนะคะเป็นน้ำหอม 8 กลิ่นที่ลี่ใช้แล้วชอบนะคะเป็นน้ำหอมที่ใช้แล้วจะต้องซื้อซ้ำนะคะและน้ำหอมกลิ่นไหนบ้างนะคะที่จะเหมาะสำหรับหน้าหนาวในช่วงนี้นะคะแล้วก็เทคนิคพิเศษของลี่เองที่ใช้เองนะคะสำหรับการฉีดน้ำหอมไม่ให้กลิ่นซ้ำกับชาวบ้านนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงแล้วเทคนิคของลี่เนี่ยจะเหมือนของเพื่อนๆหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองชมกันเลยค่ะ น้องตัวแรกที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้นะคะก็คือ Armani รุ่น Because It's You นะคะตัวนี้เป็น Perfume นะคะที่เป็นรุ่นของผู้หญิงคือจริงๆเป็น for her นะแต่ลี่รู้สึกว่ามันแบบกลิ่นมันยูนิเซ็กมากๆอ่ะก็คือผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็กลิ่นติดทนมากคือลี่ฉีดแบบ 1-3 สเปรย์ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะคะสามารถฉีดไปงานกลางคืนไป activity ออกกำลังกายหรือว่าฉีดน้ำหอมครั้งเดียวนะคะก็สามารถที่จะอยู่ได้ทั้งวันนะคะกลิ่นนี้คือ recommend ในคนที่แบบไม่ชอบฉีดน้ำหอมแบบหลาย ฉีดน้ำหอมซ้ำระหว่างวันนะคะเหมือนลี่ก็คือลี่เป็นเหมือนกันก็คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบฉีดน้ำหอมซ้ำระหว่างวันน่ะตัวนี้นะคะก็เลยตอบโจทย์เราเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลามันโดนเหงื่อมันมีการกระจายกลิ่นได้ดีมากๆนะคะเหมาะสำหรับฉีดในหน้าร้อนมากๆอันนี้ตัวนี้ลี่ไว้ฉีดหน้าร้อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาฉีดหน้าร้อนน่ะเหงื่อเราออกเยอะๆอะคือน้องตัวนี้นะคะจะทำให้กลิ่นมันฟุ้งอะค่ะแล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถที่จะแบบ ให้กลิ่นที่ รู้สึกมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยผู้หญิงก็ได้เซ็กซี่ก็ได้อย่างเงี้ยหลายโอกาสนะคะก็เลยเป็นหนึ่งใน favorite เราอีกหนึ่งตัวนะคะ สำหรับตัวที่2ที่เป็น favorite ของเรานะคะก็คือ Chloé Beau Cream ในตำนานนะคะน้องเป็น EDP นะคือน้องให้ความรู้สึกแบบ เป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายจมูกทุกคนเป็นกลิ่นที่หอมแบบมาทั้งสวนดอกไม้ฉีดยังไงก็หอมฉีดยังไงก็ให้ความรู้สึกที่มีความแบบ คุณหนู มีความรู้สึกแบบใส่กระโปรงสีขาวๆยาวๆหรือจะให้ความให้ลุคที่เป็นแบบ working woman ก็ได้นะคือแบบใส่กางเกงใส่สูทเป็นผู้หญิงเท่ๆก็ได้เลยอะคือให้ทั้งแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นเด็กก็ได้คือให้ได้หลายโอกาสมากๆนะคะอันนี้เป็นน้ำหอมกันตายของลี่เลยคือลี่ฉีดแบบคิดอะไรไม่ออกฉีด Chloé คิดอะไรไม่ออกฉีด Chloé เลยจริงๆนะคะเป็นน้ำหอมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันแบบดังมากๆจริงๆนะคะใครๆเขาก็ฉีดแล้วก็จริงๆลี่ขอหักคะแนนหนึ่งได้ไหมรู้สึกว่าแบบ คือเวลาเราซื้อ Chloé อะอีตัวขวดอะค่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นสี rose gold ใช่ไหมซึ่งมันสวยมากนะเข้ากับสีครีมของโบมากๆแต่เวลาใช้ไปนานๆนะทุกคนเนี่ยลองดูมันจะกลายเป็นแบบสีดำๆอะ มันแบบน่าจะทำปฏิกิริยากับน้ำหอมนะคะจนขวดกลายเป็นสีดำอะคือมันทำให้แบบจริงๆโต๊ะเครื่องสำอางเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ เรื่องความหอมอะคือให้10เต็ม10เลยนะคะคือน้องหอมมากติดทน แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ เป็นน้ำหอมที่ใช้ได้หลายโอกาสเป็นน้ำหอมที่กลิ่นสุภาพกลิ่นดูแพง10เต็ม10เหมือนกันค่ะสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะคะ สำหรับตัวที่3นะคะก็คือ Jo Malone นะคะรุ่นกลิ่น Wild Bluebell ค่ะตัวนี้เป็นโคโลนนะจริงๆลี่มีแค่ตัวเดียวนะคะของ Jo Malone ที่เอามาใช้เพราะว่าเรารู้สึกว่าของน้ำหอมของ Jo Malone น่ะมันเข้ากับเราได้น้อยมากๆเลยอะด้วยความที่มันน้องเป็นโคโลนน่ะค่ะแล้วด้วยความที่เราอะฉีดน้ำหอมแบบแค่ครั้งเดียวตอนเช้าอะคือเราเป็นคนฉีดน้ำหอมแค่ครั้งเดียวตอนเช้าแล้วก็มีโอกาสเติมอะน้อยมากๆเลยถ้าไม่ได้ไปงานพิเศษหรือโอกาสพิเศษจริงๆอะนะคะแล้วน้องก็จะค่อนข้างที่จะด้วยความที่น้องเป็นโคโลนเนาะก็จะอยู่ได้แบบ 2-3 ชั่วโมงอะแต่ที่เป็น favorite อะเพราะว่ากลิ่นมันดีมากๆทุกคนตัวนี้เป็นกลิ่นที่ เป็นกลิ่นหอมเย็นน่ะทุกคนบางคนบอกกลิ่นเหมือนดอกมะลิแต่ลี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ดอกมะลินะคะจริงๆมันเป็นดอกเขาบอกว่ามันเป็นดอกไม้สีม่วงแหละดอกบลูเบลนะคะเป็นดอกไม้สีม่วงทุ่งดอกบลูเบลเคยได้ยินไหมทุกคน มันเป็นแบบ ดอกไม้สีม่วงให้ความรู้สึกแบบอากาศหนาวๆเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะเหมาะสำหรับแบบฉีดอากาศเย็นน่ะคือแบบตอนธันวาพฤศจิกาแบบไปแบบเที่ยวที่แบบหนาวๆแล้วก็ฉีดน้องคือแบบน้องโอเคมากๆนะคะเรียกว่าเหมาะสำหรับแบบฉีดหน้าหนาวแหละแล้วก็เป็นกลิ่นที่ หอมแบบหอมแบบหอมมากอะหอมเย็นหอมแบบหอมไม่ทำร้ายจมูกอีกแล้วนะคะเป็นกลิ่นที่ชอบแบบ คือชอบมากๆพอดมแล้วแบบชอบมากๆเลยจริงๆน้ำหอมของJo Malone เนี่ยเป็นน้ำหอมที่เราแบบหากลิ่นที่ชอบได้แบบน้อยมากอะเราไปดมกลิ่นที่เขาแบบฮิตๆกันเราก็ไม่ได้ชอบนะคะกลายเป็นว่าเราชอบกลิ่นนี้มากเป็นกลิ่นแรกด้วยนะคะที่ซื้อมาใช้แล้วก็คิดว่าจะซื้อซ้ำต่อๆไปเรื่อยๆ จริงๆนะคะเพราะว่าน้องแบบหอมมากๆนะคะจริงๆลี่ชอบถึงขนาดว่าแบบซื้อแบบเป็นโลชั่นมาด้วยอะน้องแบบซื้อที่มันเป็นแบบครีมเขาบอกว่าคือตอนแรกใช้เป็นแบบเห็นว่ามันเป็นโคโลนใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออหรือว่าน้องจะติดไม่ทนน่ะก็เลยซื้อโลชั่นมาด้วยนะคะเป็นใช้คู่กัน กลายเป็นว่าจริงๆฉีดน้องตัวเดียวอะน้องก็ ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ก็คือติดทนเหมือนกัน อยู่ได้แบบก็โอเค เราฉีดครั้งเดียวตอนเย็นน้องก็ ไม่ได้หายไปขนาดนั้นนะคะ น้องก็ยังอยู่ยังมีแบบกลิ่นอยู่เป็นแบบเบสจางๆนะคะ ให้ความรู้สึกที่สะอาดอะ แล้วก็หอมมากนะคะ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น favorite ของเราอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวที่ 4 นะคะ เป็น Lanvin สีม่วงนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมตัวดังอีกเหมือนกันนะคะ ที่จริงๆลี่น่าจะใช้หลังคนอื่นนะ มันดังมาก่อนแล้ว คือเราอะไม่ได้ใช้ เราเพิ่งมาใช้ตอนที่มันแบบเลิกฮิตไปแล้วนะคะ จนแบบพอมาลองจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเข้ากับผิวเราเหมือนกัน แล้วมันก็หอมด้วยนะคะ กลายเป็นว่าเราชอบ แล้วเราก็ต้องซื้อซ้ำอีกเหมือนกันนะคะ กลายเป็นว่าเป็นน้ำหอมที่ ให้ความรู้สึกแบบ floral fruity แล้วกัน มีความ floral นะคะ แล้วก็มีความ fruity ด้วยนะคะ คือน้องเนี่ยเป็นน้ำหอมที่เรียกได้ว่าใช้ได้หลายโอกาสเหมือนกันนะคะ คือสามารถที่จะใช้แบบเวลาแต่งตัวเซ็กซี่ก็ได้ หรือแต่งตัวแบบหวานๆก็ได้นะคะ หรือแต่งตัวแบบ ซุกๆซนๆก็ได้ ให้ความรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงซนๆก็ได้นะคะ แต่ก็ให้ความรู้สึกแบบเป็นสาวที่เป็นแบบผู้หญิงที่มีความมั่นใจได้เหมือนกันน่ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นน้ำหอมที่ใช้ได้หลายโอกาสอีกขวดหนึ่งของเรานะคะ มันเลยกลายเป็น favorite อีกหนึ่งตัวของเราอีกเหมือนกันค่ะ น้องตัวต่อมานะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแหละ ก็คือ Chanel Chance นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็น Eau de Toilette นะคะ คือเป็น EDT แหละ กลิ่นของนางนะคะ จะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบสะอาด เป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์ แล้วก็มีความแบบ floral อะ floral มาทั้งสวนเลย ไม่มี fruity เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบน้ำหอมที่เป็นหอมดอกไม้ หอมแพง หอมคุณหนูนะคะ เป็นผู้หญิงที่เป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมที่เราแบบครั้งแรกอะเราไม่คิดที่จะหยิบมาใช้เลย จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เราไปทำงานแล้วเราฉีด Lanvin สีม่วง แล้วเราเหงื่อออกทุกคนเหงื่อออกเยอะมากๆนะคะ จนทำให้เราอะรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ วันนั้นก็คือเราไม่มีน้ำหอมพกเลย กลายเป็นว่าเราอะไปขอ น้ำหอมพกของรุ่นพี่ที่ทำงานคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขามีกลิ่นนี้แหละ เราก็ไม่รู้นะตอนนั้นที่เอามาฉีดอะว่าเป็นกลิ่นนี้ จนเราต้องไปถามเขาหลังไมค์ว่ากลิ่นที่เราแบบให้เราฉีดวันนั้นน่ะมันคือกลิ่นอะไรนะคะ จนเขาบอกมาว่าเป็นกลิ่นแบบ Chanel Chance สีชมพู เราก็เลยไปซื้อตามมานะคะ สรุปว่าคือน้ำหอมตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราอะ จริงๆเราแอบบ่นนิดนึง เพราะว่ามันด้วยความที่น้องเป็น EDT อะทุกคนมันก็เลยไม่ได้ติดทนขนาดนั้น ถามว่าติดทนไหมก็อยู่ได้แบบประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าน้องไม่ได้ติดทนขนาดนั้น หรือว่าเราอาจจะไม่ได้ซื้อรุ่นที่เป็น EDT มาด้วยแหละ ขอโทษค่ะ เป็นรุ่น Perfume เราไม่ได้ซื้อรุ่นที่เป็น Perfume มาด้วยแหละ พอเป็นรุ่น EDT เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าน้องแบบ อยู่กับเราได้ไม่ค่อยนาน แต่ถามว่าน้องหอมไหม คือน้องหอมมากๆนะทุกคน กลายเป็นว่า เวลาเอามาผสมกับลองแวงสีม่วงวันนั้นที่เราฉีดทับอะ คือน้องแบบกลายเป็นกลิ่นที่ special อะ กลายเป็นกลิ่นที่ดีมากๆเลยนะคะ เราก็เลยแบบชอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ยกมาพูดวันนี้ เพราะว่าเราน่าจะซื้อซ้ำด้วยอีกหนึ่งนะคะ น้ำหอมตัวต่อมานะคะ ที่เป็น favorite ของเรานะคะ ก็คือน้ำหอมของ Katy Perry นะคะ อันนี้รุ่น Pearl ค่ะ เป็นน้ำหอมที่เราใช้มานานมากๆ ทุกคนน่าจะประมาณแบบ เป็น10ปีได้แล้วอะ เพราะว่าเราใช้มาตั้งแต่มหาลัยปี1 ซึ่งตอนเนี้ยก็ยังใช้อยู่นะคะ คือฉีด ทุกครั้งที่ฉีดจะมีคนถามตลอดว่าแบบได้กลิ่นอะไรหอมๆ แปลกๆนะคะ มันเป็นกลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่นหอมแบบ มีกลิ่นมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลาด้วย คือถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวเนี่ย อาจจะต้องข้ามตัวนี้ไปเลย จริงๆมันเป็นกลิ่นมะพร้าวชัดมาก แต่กลายเป็นว่าพอเราเอามาฉีดกับผิวเราแล้วอะค่ะ มันกลายเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับผิวเราอะ เวลาเหงื่อออกคือน้องแบบกระจายกลิ่นได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดทนด้วยทุกคน น้องคือติดทนมากๆ คือเราฉีดแบบ ฉีด ตอนเช้าตอนเย็นก็ยังอยู่ ไปเที่ยวกลางคืนกลับมาก็ยังอยู่ ออกงานกลางคืนกลับมาก็ยังอยู่นะคะ หรือฉีดออกกำลังกายน้องก็ยังไหวอยู่นะคะ คือน้องแบบกลิ่นติดทนมากๆนะคะ กลิ่นติดเสื้อผ้าด้วย แล้วก็ติด ผิวด้วยนะคะ กลายเป็นแบบ หนึ่งในดวงใจอีกที่ต้องแบบซื้อซ้ำมาตลอดจนถึงขนาดนี้นะคะ คือตอนนี้เริ่มหาซื้อยากแล้วด้วยนะ แต่เราก็ยังพยายามอยู่ อันนี้คือใช้แบบไปครึ่งขวดแล้วอะทุกคน เดี๋ยวจะต้องแบบซื้อมาเติมนะคะ เป็นน้ำหอมที่เราซื้อเติมมาโดยตลอดตลอดนะคะ เป็นน้ำหอมอีกหนึ่งกลิ่นที่อยู่กับเรามานานมากๆนะคะ น้ำหอมตัวต่อมานะคะ ไม่คิดว่าจะชอบเลยทุกคน แต่ใช้เกือบหมดแล้วอะ มันเป็นน้ำหอมจาก Miniso นะคะ เขาเขียนว่า Crystal Diamond นะคะ Perfume คือเป็นน้ำหอมที่เราอะ ณ ตอนแรกที่เราได้มาคือน้องที่ทำงานนะคะ ซื้อมาให้ เพราะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะกับเราให้เราลองใช้ดู คือเราก็ไม่ได้หยิบมาใช้ขนาดนั้นจนช่วงที่ work from home อะทุกคน เราเอากลับมาใช้นะคะ เพราะว่าก็งกแหละ ก็เห็นน้ำหอมมันแบบไม่ได้ใช้เลย ก็เลยเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนรู้สึกว่าพอน้องแบบอยู่บนผิวเราแล้วอะ กลายเป็นว่าน้องแบบกระจายกลิ่นได้ดี แล้วกลายเป็นกลิ่นที่ดีด้วยนะคะ เราก็เลยแบบ เฮ้ย แบบน้ำหอมจาก Drugstore มันดีขนาดนี้ทำไม แล้วเราก็เลยแบบซื้อมานะคะ อีกขวดหนึ่งตอนนี้นะคะ ซื้อมาแล้ว ก็คือราคาแบบดีด้วยนะคะ ประมาณแบบไม่แน่ใจว่า 300-400 หรือไม่ถึง 300 นี่แหละ ลี่จำไม่ได้ แต่ว่าคือมันดีมากๆนะคะสำหรับราคานี้ เพราะว่าพอแบบลี่เคยฉีดไปออกกำลังกายทุกคน น้องก็คือยังเอาอยู่ เหงื่อออกก็คือยังเอาอยู่นะคะ กลายเป็นว่าน้ำหอมเป็นน้ำหอมที่ใช้บ่อยที่สุดที่อยู่ในช่วงแบบ work from home เลยนะคะ อันนี้เลยกลายเป็นน้ำหอมที่เราเอามาแบบ ติด favorite ในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับน้ำหอมกลิ่นสุดท้ายของลี่นะคะที่เป็น favorite นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะใช้หมดไปแล้ว แล้วก็ยังหาซื้อซ้ำไม่ได้นะคะ เพราะสาขาที่ไปเนี่ยก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะผลิตใหม่มาใหม่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันนานมากแล้วนะคะ คือน้ำหอม Wonderstruck Taylor Swift สีม่วงนะคะ เป็นน้ำหอมของแม่เทนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปค่ะ เป็นน้ำหอมที่เราชอบมากทุกคน มันหอมมากๆ แล้วก็มันเหมาะกับเรามากนะคะ เราใช้มานานมากแล้วเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่มหาลัยนะคะ เป็นน้ำหอมที่กลิ่นติดทนมากๆนะคะ เป็นกลิ่น floral fruity เนาะ แต่กลิ่น fruity เนี่ยจะออกแรงหน่อยนะคะ เป็นกลิ่นที่มีเบสเป็นวานิลา เป็นผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของโคนัทนิดๆนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่เราแบบชื่นชอบอะ เราใช้มานานแบบเกิน 7 ขวดแล้วอะ คือซื้อหมดก็ซื้อซ้ำ หมดก็ซื้อซ้ำนะคะ เป็นกลิ่นที่ ยังไงเราก็ต้องมีติดตู้อะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ตู้เราหมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาซื้อมาซ้ำนะ มาเติมนะคะ เป็นน้ำหอมที่เราชอบอะ เป็นน้ำหอมที่เราแบบได้กลิ่นแล้วมันแบบรู้สึกเป็นเรานะคะ ซึ่งลี่อะชอบมากๆนะคะ แล้วก็ ยังไม่เคยเห็นใครนะคะที่ใช้เหมือนกันนะคะ คนรอบข้างนะคะ น้อยคนมากนะคะที่จะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นกลิ่นที่ เราชอบมากๆอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะต้องไปซื้อซ้ำแน่ๆค่ะ สำหรับน้ำหอมที่ลี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศหนาวๆในช่วงนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะเมืองไทย แต่ก็เย็นๆบ้างนะคะ น้ำหอมที่เลือกมานะคะจะเป็น 3 กลิ่นนี้นะคะ ตัวแรกจะเป็น Chanel Chance นะคะ ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็น Jo Malone Wild Bluebell นะคะ ตัวที่3เนี่ยก็จะเป็น Chloé Bleu Cream นะคะ ในตำนานที่เราชอบนะคะ เป็นน้ำหอมที่เรารู้สึกว่า ใช้แล้วมันเหมาะใช้แล้วมันได้กลิ่นแบบ ได้กลิ่นหนาวๆอ่ะ เป็นแบบใช้แบบในอากาศหนาวแล้วมันเข้าอ่ะทุกคน มันไม่ทำร้ายจมูกน้องเป็นกลิ่นที่แบบเหมาะกับหน้าหนาวจริงๆ ให้ความรู้สึกหอมแพง ให้ความรู้สึกหอมคุณหนู ให้ความรู้สึกแบบหอมหิมะแบบนั้นนะทุกคน เราก็เลยแบบชอบ3กลิ่นนี้นะคะ เราอะคิดว่าจะใช้ในหน้าหนาวนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่อะเราอะเอามาใช้ในช่วงปลายปีตลอดเลยนะคะ 3กลิ่นนี้ ซึ่งกลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่นแรกที่เราอะใช้เพิ่งใช้นะคะ เป็นกลิ่นแรกที่เราเพิ่งใช้ในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าเพิ่งได้มาเนาะขวดนี้ขวดแรก และคิดว่าน่าจะซื้อซ้ำด้วยนะคะ ส่วน2กลิ่นนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่เราเคยใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ต่อไปนะคะ คิดว่าเหมาะจริงๆ เพราะว่ามันหอมอะ มันหอมแบบหอมเย็น มันหอมแบบหอมแพง หอมแบบคุณหนูนะคะ มันโอเค มันแบบมันดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับที่จะใช้ในหน้าหนาวนะคะ และสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่ลี่ใช้เวลาที่ลี่อยากใช้น้ำหอมมาทุกคน แต่ไม่อยากกลิ่นซ้ำกับคนอื่นนะคะ ลี่ทำยังไง คือลี่ผสมเอาเลยจ้าทุกคน คือแบบสมมุติว่าลี่อยากใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนอะ ก็ใช้เหมือนกันน่ะ ลี่ก็จะผสมนะคะ อย่างเช่นกลิ่นน้ำหอม อันนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมที่เย็นๆใช่ไหม ออกเป็นน้ำหอมเย็นๆใช้กับหน้าหนาวนะคะ ลี่ก็จะเอามาผสมกับน้ำหอมที่มันเป็นกลิ่นที่ใช้ในหน้าหนาว เป็นน้ำหอมกลิ่นเย็นๆเหมือนกันนะคะ เช่นกลิ่น Wild Bluebell นะคะ อันนี้ลี่เคยเอามาผสมกับ Chanel Chance ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะเอามาผสมกับตัว Lanvin สีม่วงนะคะ ที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือได้เป็นกลิ่นที่แบบ special ขึ้นมาแบบเลิศขึ้นมา กลายเป็นกลิ่นที่พิเศษนะคะ เหมาะสำหรับที่แบบใครที่อยากใช้น้ำหอมแต่ไม่อยากแบบ ใช้ซ้ำกับคนอื่นนะทุกคนเราเข้าใจนะ เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ชอบใช้น้ำหอมซ้ำกับคนอื่นนะยิ่งเจ้าตัวนี้นะยิ่งหนักเลยคือทุกคนต้องมีอะ Chloé Bleu Cream คือทุกคนมีนะคะ อันนี้นะคะตัวนี้ส่วนใหญ่ลี่จะผสมกับ ตัว Jo Malone นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยลี่จะผสม2กลิ่นนี้นะคะ จะให้กลิ่นที่หอมเย็นๆนะคะ โดยจะฉีด Chloé Bleu Cream ก่อนนะคะ แล้วก็จะฉีดตัว Jo Malone ทับ กลายเป็นว่าฉีดน้อง2ตัวนี้คือมันอยู่แบบอยู่ติดทนอยู่แบบหอมด้วยนะคะ คนอื่นก็คือถามว่าแบบเธอใช้น้ำหอมอะไรอะเราบอกตรงๆว่าเราใช้แบบ2กลิ่นนี้แหละ เราก็ใช้ผสมกันนะคะ แต่น้ำหอมที่ไม่เหมาะสำหรับ นี่คิดว่ามันไม่เหมาะสำหรับการฉีดแบบฉีดผสมนะคะ คือน้ำหอมที่กลิ่นแรงๆทุกคน เป็นน้ำหอมที่ใช้สำหรับหน้าร้อน อย่างเช่นแบบ เนี่ยน้ำหอม You น้ำหอม Because It's You นะคะ เป็นน้ำหอมที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสำหรับแบบฉีดผสมอะ เพราะว่าปกติกลิ่นเบสของนางเป็นกลิ่นที่แรงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเอามาผสมกับอะไรอะน้องก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ นางก็จะกลบ กลิ่นทุกกลิ่นนะคะ แม้กระทั่งกลิ่นน้ำหอมแม่เทนะคะ อันนั้นก็คือผสมกับอะไรไม่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นกลิ่นน้ำหอมที่มันแรงอยู่แล้ว เป็นกลิ่นน้ำหอมที่เป็น EDP อยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่น้ำหอมที่ลี่เอามาผสมเนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่เป็น Eau de Toilette หรือว่าเป็น Perfume เป็นโคโลขอโทษค่ะ เป็นโคโลนนะคะ ซะมากกว่านะคะ มีแค่กลิ่นนี้กลิ่นเดียวนะคะ ที่เป็น EDP แล้วเอามาผสมกับคนอื่น แต่นางยังเลิศอยู่นะคะ คือตัวนี้เป็นน้ำหอมกันตายมากทุกคน เราก็เลยแบบชอบ เป็นน้ำหอมที่ซื้อซ้ำหลายขวดแล้วเหมือนกันนะคะ คือสุดท้ายเนี่ย คือเราอะก็ไม่แน่ใจว่าทริคของเราอะมันถูกต้องหรือเปล่านะ แต่มันเป็นทริคที่เราอะใช้เอง แล้วก็ใช้จริง แล้วก็ใช้แล้ว work กับเรานะคะ ซึ่งน้ำหอมแต่ละกลิ่นน่ะ ไม่ใช่ว่าการที่เราใช้ไป เดี่ยวๆอะ มันจะไม่หอมนะทุกคน คือน้ำหอม8กลิ่นที่รีวิววันนี้ใช้เดี่ยวๆแล้วหอมหมดเลย แต่ว่าน้ำหอมบางกลิ่นที่ลี่รู้สึกว่าลี่ใช้แล้ว มันแบบ คือมันติดอยู่กับผิวเราไม่ได้นานน่ะ เราก็พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้น้ำหอมนะคะติดอยู่กับผิวเรานานมากที่สุดนะคะ เป็นทริคเล็กๆนะคะที่ใช้เองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆน่ะบางคนก็อยากอาจจะลองเอาไปใช้ตามด้วยก็ได้นะ จริงๆเราใช้ผสมกันหมดเลยอะ คือจริงๆเราเคยได้ยินว่าตัว Jo Malone นะคะ เป็นน้ำหอมที่เขาสามารถที่จะเอามา combine กลิ่นกับ ตัวของ Jo Malone เอง หลายๆกลิ่นนะคะ ซึ่งเราอะ ตัวเดี่ยวๆของทาง Jo Malone น่ะเราแทบจะไม่ชอบกลิ่นไหนเลยอะมีแค่กลิ่น Wild Bluebell กลิ่นเดียวนะคะที่เรารู้สึกว่าโอเคน้องโอเคนะคะซึ่งเรายังไม่ได้ลองก็มีจริงๆมันมีอีกหลายกลิ่นนะคะที่เรายังรู้สึกว่าโอเคนะคะซึ่งแต่ตอนนี้นะคะเราเอามาแค่ ตัว Wild Bluebell นะคะที่ใช้บ่อยๆนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปใช้กลิ่นอื่นๆนะคะเนื่องด้วยนี่แหละก็มีน้ำหอมเยอะอะทุกคนแล้วดูเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้โอเคถึงขนาดที่เราจะต้องแบบซื้อน้ำหอมเยอะๆ Jo Malone ไปทุกกลิ่นแล้วก็เอามา combine นะคะลี่ก็เลยใช้วิธี เอาน้ำหอมที่เรามีอยู่นี่แหละ เอามา combine กลิ่นเองก็คือเราลองดมดูว่ากลิ่นไหนอะมันเหมาะที่จะฉีดทับกับกลิ่นไหนนะคะคือมันจะต้องลองหน่อยหนึ่งอะนะคะเป็น common sense ของเราด้วยแหละว่าเรารู้สึกว่าเราชอบกลิ่นนี้กับกลิ่นนี้มันน่าจะไปด้วยกันได้นะคะแต่แนะนำให้เป็นพวก ED Toilet หรือว่าเป็นโคโลนมากกว่านะที่จะเอามาผสมกันนะหรือเป็น EDP ที่กลิ่นค่อนข้างสะอาดกลิ่นค่อนข้างเบาอะทุกคนหรือกลิ่นค่อนข้างไม่ทำร้ายจมูกอะอันนั้นน่ะเรียกว่าเอามาแบบผสมกันน่ะน่าจะ work นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้ำหอม 8 กลิ่นโปรดนะคะที่ลี่ชื่นชอบและเทคนิคที่ลี่ใช้เองใช้จริงจริงๆนะคะสำหรับการใช้น้ำหอมให้ได้ประโยชน์สูงสุดอะสำหรับลี่นะลี่ใช้น้ำหอมแบบคุ้มลี่รู้สึกว่าลี่ใช้น้ำหอมคุ้มมากเพราะว่าทุกกลิ่นคือใช้หมดใช้จริงจริงๆนะคะแล้วก็น้ำหอมขวดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกอะเพราะฉะนั้นนะคะการใช้น้ำหอมนะคะอยากให้ทุกคนลองเลือกใช้น้ำหอมที่เหมาะกับตัวเองจริงๆนะคะไปลองที่เคาน์เตอร์ ไปลองฉีดนะคะแล้วก็ไปเดินเที่ยวไปเดินทำโน่นทำนี่นะคะลองกลับมา ที่บ้านแล้วยังลองดูนะคะว่าน้ำหอมกลิ่นที่เราได้เนี่ยเป็นน้ำหอมกลิ่นที่เราชอบจริงๆหรือเปล่าแล้วถึงค่อยลองซื้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่ดูกันมาจนถึงท้ายคลิปนะคะหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่อีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ